แปดปาก อาณาจักรโบราณ ต้นกำเนิดล้านนา ก่อนที่ผู้คนจะรู้จักคำว่าล้านนา มีดินแดนแห่งขุนเขาและสายน้ำ ที่ผู้คนเรียกขาน นามเก่าแก่ที่แทบจะสูญหายไปจากความทรงจำ หรือบางทีอาจจะยังมีคนที่ยังไม่เคยได้ยินชื่อ นามนั้นคือ แปดปาก หรือแปดปากนา แผ่นดินที่มีสายธารหล่อเลี้ยง เป็นรากฐานของอาณาจักรล้านนาอันยิ่งใหญ่ในกาลต่อมา ในตำนานเก่าแก่กล่าวถึงดินแดนบริเวณลุ่มน้ำสำคัญที่บรรจบกัน ปิง วัง ยม น่าน และสายธารน้อยใหญ่รวมเป็นปากน้ำแปดทิศ หรือที่เรียกกันว่าแปดปากนา ดินแดนนี้ไม่ใช่เป็นเพียงพื้นที่ธรรมดา หากแต่เป็นศูนย์กลางชีวิตของชนเผ่าต่างๆที่อาศัยอยู่ที่นี่ อันได้แก่ ลัวะ เม็ง ไทยวน และหริภุญชัย ลัวะ หรือละว้า คือชนเผ่าพื้นเมือง เจ้าของพื้นที่ดั้งเดิม เป็นชนเผ่าที่มีวัฒนธรรม อัตลักษณ์ และมีภาษาเป็นของตนเอง คือภาษาลัวะ มีการนับถือผีเสื้อบ้าน ผีบรรพบุรุษ ที่อยู่อาศัย นิยมสร้างบ้านเรือนไม้ยกพื้นสูง หลังคาสูงชันคลุมลงจรดพื้นดิน หลังคามุงด้วยหญ้าหรือตองตึง มีกาแลสลักไขว้ไว้เป็นหน้าจั่ว พื้นที่อาศัยจะอยู่บริเวณที่ราบลุ่มริมน้ำปิง น้ำวัง เม็ง หรือมอญโบราณ อาศัยอยู่ที่ราบลุ่มน้ำเมง หรือน้ำแม่ระมิง ปัจจุบันคือแม่น้ำปิงนั่นเอง เม็งเป็นชาติพันธุ์ที่อยู่ร่วมกับชาวลัวะ แต่จำนวนประชากรจะมีน้อยกว่า นานไปจึงถูกกลืนหายรวมไปกับสังคมชนเผ่าอื่นๆ ไทยยวน เป็นกลุ่มชนที่ใหญ่ที่สุด อาศัยอยู่แถบลุ่มแม่น้ำ ทั้งบริเวณที่ราบลุ่มต่างๆ และหุบเขา กลุ่มไทยยวน อพยพมาจากตอนใต้ของจีน เข้ามาตั้งถิ่นฐานครั้งแรกที่เมืองโยนกเชียงแสน เมื่อโยนกเชียงแสนล่มสลายจากภัยพิบัติ จึงได้อพยพลงมาทางใต้ตามลุ่มแม่น้ำต่างๆ คือ แม่น้ำปิง วัง ยม น่าน กลุ่มชนไทยยวน มีภาษา วัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตอันเป็นเอกลักษณ์ เช่น พิธีสืบชะตา การร้องเพลงที่เรียกว่าจ๊อย ด้านภาษา มีทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนเป็นของตนเอง คืออักษรธรรมล้านนา ใช้บันทึกเรื่องราวต่างๆ ทั้งธรรมเทศนา ตำราหมอดูและตำรายาสมุนไพร ไทยยวนมักเรียกตัวเองว่าคนเมือง ซึ่งเป็นคำเรียกที่เกิดขึ้นในยุคเก็บผักใส่ซ้า เก็บข้าใส่เมือง จนปัจจุบัน กลุ่มชนดั้งเดิมอีกกลุ่มคือ กลุ่มหริภุญชัย จากหลักฐานสันนิษฐานว่ากลุ่มชนดั้งเดิมผู้ก่อตั้งหริภุญชัย คือชนพื้นเมืองลัวะและชาวมอญหรือเมงคบุตร ซึ่งจะอาศัยอยู่บริเวณลุ่มน้ำปิงตอนบน หริภุญชัยเป็นอาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองมานานกว่า หกร้อย ปี โดยมีเมืองหริภุญชัยเป็นศูนย์กลาง เมืองเขลางนครหรือลำปางปัจจุบันเป็นเมืองบริวาร หริภุญชัยมีความรุ่งเรืองควบคู่มากับอาณาจักรโยนกเชียงแสน ในช่วงปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ขอย้อนรอยกล่าวถึงอาณาจักรหนึ่งมีชื่อว่าหิรัญนครเงินยาง มีปู่เจ้าลาวจกเป็นผู้นำชุมชนที่มีอำนาจบนดอยตุง ก่อนจะขยายอำนาจลงมาสร้างเมืองหิรัญนครเงินยางบริเวณลุ่มน้ำกก หิรัญนครเงินยางได้ขยายอำนาจและอาณาเขตโดยการสร้างเมืองใหม่และอภิเษกสมรสกับเมืองอื่นๆ มีเจ้าผู้ครองนครสืบต่อจากปู่เจ้าลาวจกมาถึง ยี่สิบห้า พระองค์ ในปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยห้า เป็นยุคการปกครองของพญามังราย กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบห้า แห่งหิรัญนครเงินยาง หรือเรียกอีกชื่อว่าเมืองเชียงลาว พญามังรายได้สร้างเมืองใหม่ที่ดอยจอมทอง ริมฝั่งแม่น้ำกก มีลักษณะเป็นเวียงโอบล้อมดอยจอมทอง มีการสร้างกำแพงเมือง ปัจจุบันเมืองนี้คือจังหวัดเชียงราย จากลุ่มน้ำกก พญามังรายได้เสด็จขึ้นมายังแผ่นดินแปดปาก พระองค์ทอดพระเนตรเห็นว่าผืนดินลุ่มน้ำแปดปากนี้มีความอุดมสมบูรณ์ คือหัวใจของอาณาจักร แต่กลุ่มชนที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ขาดผู้นำ หากรวมคนแปดทิศแปดเผ่าเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันได้ จะเกิดแผ่นดินใหม่ที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกล บริเวณลุ่มน้ำปิง พญามังรายได้สร้างเมืองใหม่ รวมเมืองเล็กเมืองน้อยเข้าด้วยกัน สถาปนาให้เป็นเมืองหลวง ชื่อเวียงกุมกาม ปัจจุบันอยู่ในเขตตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ แต่เวียงกุมกามประสบภัยพิบัติน้ำท่วมเมืองครั้งใหญ่จนเมืองล่มสลาย พระองค์เลยสร้างเมืองหลวงแห่งที่สองใหม่ คือเวียงนพบุรีศรีนครพิงค์ หรือเชียงใหม่ปัจจุบัน ณ ที่แห่งนี้จึงเป็นจุดกำเนิดของอาณาจักรล้านนา หรือแปดปากนา ซึ่งอาจหมายถึงดินแดนที่อุดมสมบูรณ์มีที่นานับล้าน หรืออาจหมายถึงดินแดนลุ่มแม่น้ำแปดสายมาบรรจบ พญามังรายได้สถาปนาเป็นพ่อขุนเมงราย ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์มังรายพระองค์แรกแห่งอาณาจักรล้านนา ในปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า พญามังรายได้ยกทัพไปประชิดเมืองพะเยา พ่อขุนงำเมือง ผู้ครองเมืองพะเยาได้ออกมารับเสด็จด้วยไมตรี และปฏิญาณเป็นมิตรต่อกัน พญามังราย หรือพ่อขุนเมงราย มีพระเดชาทางการรบ ได้ยกทัพไปปราบเมืองงอบ เมืองไร เมืองเชียงคำ ในปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ตีเมืองหริภุญชัยจากพระยายีบา ได้ดินแดนภาคเหนือทั้งหมด ขยายอาณาเขตได้กว้างไกลดังนี้ ทิศเหนือจดสิบสองปันนา ทิศใต้จดอาณาจักรสุโขทัย ทิศตะวันออกจดแคว้นลาว ทิศตะวันตกจดแม่น้ำสาละวิน จากแปดปากสู่ล้านนา เรื่องราวนี้ย้ำเตือนเราว่าอาณาจักรใดจะรุ่งเรืองได้ไม่ใช่เพราะกษัตริย์เพียงพระองค์เดียว แต่เกิดจากการหลอมรวมผู้คน มิตรสหาย ศรัทธา วัฒนธรรม และหัวใจของผู้คนหลายทิศหลายเผ่า จึงนำไปสู่อาณาจักรอันเข้มแข็งมาจนปัจจุบัน นั่นคือ แปดปาก ต้นกำเนิดอาณาจักรล้านนาโบราณ